วันนี้จะพามาชมเหรียญพระพุทธชินราชปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผม พระแท้ผมสวยมากเลยองค์นี้นะครับผม จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ช่อง วัน วาย วัน Channel อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวันนะครับผมวันนี้ก็ได้พระมาอีกหนึ่งเหรียญเป็นพระเหรียญนะครับผมมาให้ชมกันก็คือ เหรียญพระพุทธชินราชปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับผมเป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ เหรียญนี้ ออกก่อนผมเกิดอีกผมเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับผม ทีนี้ออกปีสามหนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับผมผ้าแท้นี่ สวยงามเสมอ นะครับผม ดูความคมของเหรียญนะครับผมโอ้โห นะครับเป็นเหรียญ พระพุทธชินราชนะครับ เหรียญทรงเสมาสวยๆนะครับผม ตัวหนังสือเป็นแท่งสวยงามเลยนะครับเห็นไหมฮะ พระพุทธชินราช คมกริบนะครับเหรียญนี้ ความจริงพ่อค้าเขาให้เช่าหลายเหรียญครับแต่ผมไม่มีเงินเช่ามานะครับผม ก็เลยได้มาแค่เหรียญเดียวนะครับมาให้ชมกันคร่าวๆนะครับ นี่คือความงามขององค์พระนะครับถามว่าสวยไหมสำหรับผมพุทธศิลป์สวยมากนะครับองค์นี้ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับ นี่โอ้ตก พ่อตก <coughs> รุ่นหนึ่งนะผมคณะสงฆ์จังหวัดพิษณุโลกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สร้าง จะมีโค้ดนะฮะโค้ดคล้ายๆกับของ อินโดจีนเนี่ย <coughs> เนี่ยตายเลย เนี่ยฮะ ทองแดงผิวไฟนะครับสวยคมกริบ ดูห่วงกันก่อนนะครับห่วง เห็นไหมฮะโอ้โห สวยจริงๆนะครับองค์นี้ ดูดิครับ เหรียญปีสามหนึ่งนะเนี่ยตอนนี้ปีหก สี่ สามสิบปี เส้นขนแมวนะครับ เห็นไหมฮะ ลากผ่านนะครับ โอ้โห ตัวหนังสือไม่ต้องพูดถึงนะครับผมรุ่นแรกนะครับรุ่นหนึ่งเลยนะครับของคณะสงฆ์ พิษณุโลกนะครับผมด้านใต้จะมีไข่ปลาอยู่สี่เม็ดนะ นี่ครับยิ่งมองยิ่งสวยนะครับทองแดงผิวไฟนะครับ นี่คือขอบนะครับผม ขอบเหรียญนะครับ ไม่โฟกัสเลย ใส่หลวงพ่อ ไม่ค่อยชัดเลยนะครับผม ดูแน่ก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับนี่เห็นแล้ว ด้านล่าง อยากนิดนึงนะครับ หูห่วงนะครับ นี่นะครับผม ยิ่งมองยิ่งสวยนะครับ จับมาส่องอย่างนี้ชอบเลย โคตรนะครับ สวยมากเลยนะครับ โอเคก็คงจะประมาณนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมกันนะครับเป็นพระเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่สวยมากของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมวันนี้จากลาไปเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ